ห้า เทคนิคนะคะที่คุณต้องรู้นะคะในการออกแบบสื่อการสอนสื่อ training นะคะนักเรียนตัวแทนนะคะหรือว่างานสัมมนาต่างๆนะคะให้ดูเป็นมืออาชีพ เดี๋ยวโอนะคะจะขอยกตัวอย่างนะคะเป็นงานออกแบบอันนี้นะคะก็คือจะเป็นคอร์สออนไลน์ปั้นคุณนะคะให้ขายเป็นนะคะ อ่ะทีนี้สิ่งแรกนะคะที่เราจะต้องคำนึงถึงนะคะเวลาเราออกแบบเทคนิคแรกเลยนะคะก็คือเราเราจะต้องเลือกงานออกแบบนะคะว่าเราจะโพสต์แบบไหนโพสต์ Facebook โพสต์ Instagram นะคะหรือว่าเป็นแนวตั้งแนวนอนนะคะแล้วก็เทคนิคที่สองนะคะก็คือการเลือกพื้นหลังนะคะมาออกแบบนะคะเพราะว่าการเลือกพื้นหลังเนี่ยจะทำให้เรานะคะออกแบบง่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกสีนะคะเลือกรูปภาพนะคะเข้ามาใส่นะคะมันจะได้ดู match กันนะคะ แล้วก็เทคนิคที่สามนะคะก็คือการเลือกข้อความหลักนะคะว่าเราจะใช้ข้อความหลักหรือคอนเทนต์ไหนนะคะมาออกแบบนะคะแล้วก็เอามาเป็นข้อความพาดหัวรวมถึงการออกแบบตัวอักษรด้วยค่ะ แล้วก็เทคนิคที่สี่นะคะก็คือการใช้ข้อความรองนะคะหรือว่ารายละเอียดยิบย่อย รองลงมานะคะ เลือกยังไงนะคะเราจะใส่รายละเอียดยังไงนะคะให้มันดูไม่รกจนเกินไปแล้วก็ข้อมูลที่เราควรจำเป็นต้องใส่และไม่จำเป็นต้องใส่นะคะ แล้วก็เทคนิคที่ห้านะคะก็คือการใช้องค์ประกอบนะคะมาตกแต่งนะคะอย่างเช่นอันนี้นะโอก็จะใช้องค์ประกอบที่เป็นเลนส์นะคะหรือว่าแสงแบบนี้นะจะทำให้ภาพนะคะมันดูน่าสนใจและมันดูมีพลังมากขึ้นนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นพื้นฐานง่ายๆนะคะในการออกแบบเดี๋ยวเรานะคะจะไปเริ่มออกแบบกันเลยเนาะเดี๋ยวมาที่หน้าหลักของ Canva นะคะโอก็จะให้ทุกคนนะคะเลือกมาที่ Social Media นะคะพอเลือก Social Media เสร็จปุ๊บนะคะขนาดที่โอจะใช้คือโอจะใช้เป็น Post Instagram นะคะก็คือจะเป็นขนาดที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะก็คลิกเลือกเข้าไปเลยค่ะ พอคลิกเลือกเข้าไปเสร็จแล้วนะคะหน้าตามันก็จะเป็นแบบหน้าตาว่างเปล่าแบบนี้เนาะทีนี้โอก็จะเลือกที่องค์ประกอบค่ะ แล้วอันแรกที่โอจะเลือกใช้นะคะโอก็จะเลือกใช้ พื้นหลังนะคะที่เป็น abstract black background นะคะ อ่าแล้วก็เราสามารถเลือกทั้งหมดก็ได้กราฟิกก็ได้ภาพถ่ายก็ได้นะคะในที่นี้โอจะเลือกเป็นภาพถ่ายค่ะ อ่ะโอเลือกเป็นภาพนี้นะคะ เราก็จัดตำแหน่งได้เลยค่ะพอได้มาแบบนี้เนาะเราก็ลากแบบนี้นะคะจัดมุมที่เราอยากจะได้นะคะ อ่ะโอเอาประมาณนี้ต่อมาอันที่สองนะคะก็คือถ้าใครนะคะที่มีรูปของตัวเองอยู่แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะกดอัปโหลดตรงนี้ได้เลยค่ะ อ่ะอัปโหลดไฟล์นะคะทีนี้ในที่นี้โอจะยกตัวอย่างภาพใน Canva นะคะโอจะเอาเอาภาพใน Canva เข้ามาเนาะ นี่ พอคลิกภาพเข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะก็จะลบ background นะคะก็คลิกที่แก้ไขรูปภาพแล้วก็ลบพื้นหลังเลยหรือว่า background remove ค่ะ อ่าแล้วก็คือเราจะไม่เอาพื้นหลังเนาะ สำหรับใครนะคะที่ใช้ Canva ฟรีนะคะ ก็เข้าไปที่ อ่า remove บี จี นะคะ ถ้าใช้ในโทรศัพท์ก็สามารถค้นหาได้เลย แล้วก็ตัดแล้วก็อัปโหลดแล้วก็เซฟได้เลยนะคะ ตรงนี้ เนี่ยค่ะเราก็อัปโหลดตรงนี้ได้เลยในโทรศัพท์ก็เหมือนกันนะคะ เราก็เข้าไป Google Chrome นะคะ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วนะคะ พอเราอัปโหลดไฟล์ตรงนี้เสร็จแล้วมันก็จะตัด background ให้เราใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็แค่มาอัปโหลด รูปภาพตรงนี้ค่ะ อัปโหลดเข้ามาใน Canva ปกติเลยนะคะ ก็จะได้ background นะคะที่ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะจาก Remove บี จี นะคะ ก็ไม่ต้องมาตัดใน Canva แล้วนะคะอ่ะอันนี้ก็สำหรับคนที่ใช้ Canva Pro นะคะ ก็จะมีข้อดีคือเราสามารถตัด background แล้วก็ทำทุกอย่างได้เลยนะ โอเค โดยที่เราไม่ต้องไปใช้แอปข้างนอกนะคะ อาจจะมีบ้างที่เป็นแบบเอ่ออย่างเช่นฟอนต์ที่เป็นมีมิติเราอาจจะต้องแบบใช้ข้างนอกนะคะ เพราะว่าแอป Canva นี่ก็ยังแบบเป็นฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษที่เป็นแบบมีมิติเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษซะส่วนใหญ่เนาะ เราก็สามารถที่จะปรับโดยการใช้องค์ประกอบนะคะ มาปรับใช้ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าอยากจะให้ภาพหรือข้อความมีมิติเนาะ อ่ะทีนี้พอได้ภาพแบบนี้แล้วนะคะ มันก็จะไม่มี background แล้วนะ ก็จะมาที่คำว่าพลิกค่ะ โอก็จะพลิกเป็นแนวนอนนะคะ อ่าแบบนี้ โอก็จะจัดตำแหน่งนะคะ ให้อยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่ โอเค
ให้เรานะคะมาค้นหาองค์ประกอบนะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ search คำว่า golden letter นะคะ ทีนี้มันก็จะขึ้นนะคะ หน้าตาตัวอักษรที่เป็นสีทองๆแบบนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเราเลือกมาสักแบบนะคะ โอจะยกตัวอย่างเป็นอันนี้แล้วกันเนาะ อ่ะก็พอได้แล้วนะคะ แล้วก็ลองคลิกไปสักตัวหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วก็มันจะมีคำแนะนำเนาะ แล้วเราก็คลิกดูเลยค่ะ มันก็จะขึ้นคำแนะนำทั้งหมดเลยที่เป็นในรูปแบบเดียวกันนะคะ ทีนี้พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ โอจะพิมพ์คำว่าคอร์สออนไลน์นะคะ โอก็จะ search จนครบเลยนะคะ จนครบตัวอักษรเนาะ อันนี้เจอตัวไหนก่อนก็จะคลิกอ่าเลือกตัวนั้นมาก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเลือกตัวอักษรให้ครบเลยนะคะคำว่าคอร์สออนไลน์นะคะ แต่ถ้ามันไม่มีนะคะ มันจะมีกรณีที่เราเลือกแบบอักษรอันนี้แหละ แต่มันมีไม่ครบทุกตัวนะคะ เราก็ลองเปลี่ยนเป็นอันอื่นก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวลองไปเลือกให้ครบก่อนเนาะ ให้เรานะคะเวลาเลือกตัวอักษรหรือรูปภาพนะคะแล้วมันซ้อนกันอยู่นะคะให้กดที่ตำแหน่งนะคะแล้วก็เลือกนะคะถัดไปหรือว่าด้านหน้าด้านหลังนะคะแล้วก็ปรับตำแหน่งนะให้มันอยู่ได้แบบ balance กันแบบนี้นะคะก็คือมีช่องว่างแบบนี้เนาะแล้วก็เดี๋ยวไปค้นหาองค์ประกอบนะคะที่เป็นเหมือนโลโก้นะคะจริงๆแล้วนะคะเราใช้โลโก้ของเรานะคะแปะไว้ด้านบนก็ได้โอจะยกตัวอย่างนะคะเป็น Go วี ไอ พี นะคะ Label นะอันนี้เป็นยกโอยกตัวอย่างนะคะแต่ว่าทุกคนนะคะถ้าสมมติว่าคุณมีคอร์สออนไลน์ของคุณเองนะคะหรือว่ามีแบรนด์นะคะหรือว่าทำโลโก้ก็อัปโหลดนะคะมาใส่ตรงนี้ได้เลยนะคะอันนี้โอจะยกตัวอย่างให้เนาะต่อมานะคะเราก็พิมพ์ข้อความนะคะเพิ่มเข้าไปเลยนะคะก็คือเป็นหัวข้อที่เรานะคะอยากจะใส่เข้าไปเนาะอย่างอันนี้โอจะปั้นคุณให้ขายเป็นนะคะโอก็จะเลือกฟอนต์นะคะเราสามารถที่จะเลือกฟอนต์แบบไหนก็ได้แต่โอแนะนำว่าควรจะเป็นฟอนต์ที่มันอ่านง่ายนะแต่ฟอนต์ที่โอใช้ในอันนี้นะโอจะใช้ฟอนต์อนันทสันนะคะทุกคนแล้วก็ขนาดฟอนต์นะคะเนี่ยมันจะมีฟอนต์หลักฟอนต์รองนะคะก็คือขนาดฟอนต์ข้างหน้าโอจะไม่ได้ fix นะว่าควรจะเป็นฟอนต์ตัวใหญ่ขนาดไหนนะโอจะใช้หลักๆเลยนะคะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงยี่สิบ นะคะก็คือหลักๆนะคะที่จะเป็นไซส์ที่มาตรฐานที่มัน balance กันนะคะก็คือจะไม่เอาแบบใหญ่บ้างเล็กบ้างนะแต่โอจะเรียงลำดับนะคะอย่างเช่นอันใหญ่สุดแล้วก็มาแบบขนาดไซส์กลางนะคะแล้วก็มาแบบไซส์เล็กในเรื่องของเวลานะคะเราก็ออกแบบโดยการใส่สติกเกอร์องค์ประกอบนะว่าสอนที่ไหนสอนกับใครนะคะก็ได้ อันนี้นะคะโอก็จะใส่ที่เป็น lens flare นะเข้ามาเพิ่มความวิ้งให้กับรูปภาพนะคะมันก็จะดูทำให้ภาพดูพรีเมียมไปอีกนะก็ลองเอาองค์ประกอบนี้ใส่ไปที่รูปภาพแบบนี้ดูนะคะทุกคนเวลาที่เราแต่งภาพนะคะทุกคนให้เราดูนะคะว่าองค์ประกอบเนี่ยมัน match กันไหมแล้วก็จัดให้มันตรงกับภาพนะคะแบบนี้เนาะให้มัน match กันนะคะก็คือมันขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งที่เราใช้เนี่ยมันบังภาพไหมบังหน้าไหมแล้วก็บังข้อความไหมค่ะอันนี้สอนโดยใครก็ใส่เข้าไปนะคะทุกคนก็ลองเอาไปออกแบบกันดูเนาะอันนี้โอก็จะให้ไอเดียวิธีการออกแบบนะสำหรับคอร์สออนไลน์ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะ